สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เกสิว่าพี่น้องมาบ้านคุณยายนะคะมากินข้าวนำคุณยายนะคะ ถึงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ยายอยู่กับใคร
มากับใคร
มาคนเดียว
แฟน
ไม่มี สูตร
เป็น
บุ้ยกระท่อมยายสวัสดีค่ะ
ใส่บ้องบักพร้าววันทำ
กำลังสีน้ำก้นมา
ที่
ยายเฮ็ด
เสียงโทรศัพท์
เฮ็ดขายบ่
เออ
หมกปีพะนะกระเสียบ
หุ่นไปท้ายเอาหุ่น เปิดฟ้าหุ่น
พี่ปุ๋ยไปไหนนี่
นี่ไปโรงเรียนตัว
ว้ายดักแท้เอาคือเขาบ่ปิดติ
บ่
เอาเขาเรียนออนไลน์ไม่ใช่เหรอ
ก็เรียนออนไลน์
แต่ก็ไปอยู่ดีใช่ไหม
แต่ก็ไปอยู่ดีไปสอนออนไลน์เลย
ไปไกลบ่นั่น
บ่
บ่ไกลดอก
ปั่นจักรยานไปนี่บ่
เออ
อ๋อเดี๋ยวหนู
ไปฟัง
ค่ะพี่น้องเกสิพาไปตัดใบเตยอยู่หลังบ้านค่ะ คุณยายปลูกผักไว้หลังบ้าน โอ้ผักออมเสียบนะพี่ เสร็จแล้วใบเตย นี่ค่ะพี่น้องใบเตยผักอีเลิศก็มีค่ะ เคยกินว่าบ่นี่
บ่เคย
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้กิน
ฮอดบ่เคยเห็นจักเที่ย
ป๊าดนี่แม่ดวงบักพร้าวบ่เคยเห็นว่านะยายว่า
เคยเห็นจักเที่ยสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะพี่น้องค่ะลวกนะคะทำการลวกเดี๋ยวเราสิเอามาทอดนะคะ
เลี้ยงใส่จังได
ใส่น้ำมันค่ะพี่น้องหลังจากที่เราลวกแล้วนะคะ น้ำมันฮ้อนแล้วค่ะ ลงไปเลยเอาใส่ใบเตยแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ พี่น้อง เริ่มเดือดแล้วค่ะพี่น้อง
ยายสร้างเรามันขับมันแซ่บ
มันดูมันพองขึ้นมันงาม
จักหน่อย
อื้อพี่น้องเริ่มเหลืองแล้วค่ะ
แต่นี่พวกที่ย่างหมอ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 ที่หมูพระเจ้าของเนี้ย
อุ้ยไหม้แล้วไหม้แล้วเอากรอบๆเหลืองๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ว่างตะหลิวบ่ได้นะคะช่วงนี้คือต้องคนไปเรื่อยๆค่ะ
มาเกยว่า
เอาขึ้นค่ะ มาทำการปรุงค่ะ ใส่นิดนึง
ใส่ผงชูรสใส่น้ำตาลด้วย
แล้วก็คนคนคน ก็ต้องสะบัดสะบัด โอ้ย ซิม แซ่บ
เก๋ๆ หันหน้ามาสิส่งไป
สต็อป
สิส่งไปให้ยายลำไย
มาค่ะพี่น้องคะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือหมกปีคุณยาย เดี๋ยวเกสิเฮ็ดหมกปีก่อน นี่หมกปีคุณยายทำเองค่ะ หาซิมเบิ่งดูยายเป็นจั่งใดรสชาติ ครั้งแรกวะนี่
อร่อยมาก
ครั้งแรกยายบ่
ครั้งแรกในชีวิต
ป้า
75 ปีมาได้กิน
ยายอย่าเอาหัวมันออก ยำนำกันเลยมันสิมัน ซิมเบิ่งอีก ยำยำหัวมัน กินนะ มัน หวานมัน
ไอ้เบืองหูซิมไหม
เดี๋ยวถ่ายรูปอยู่
ใช่ หนูว่าหนูจะเฮ็ดโรงทานไปบ้านพักคนชรานั่นเด้ที่แรก
โอ้ เจ้าจะฟ้าวไปตอนนี้ ติด เจ้าหน้าที่ก็ติดหมด ก็เลยถามว่าเป็นผู้ใดไปเยี่ยมเนี่ย เอาโควิดเข้าไปให้ผู้เฒ่า ปรากฏเขาว่าเจ้าหน้าที่เขาก็มีบ้านอยู่ข้างนอกคือกัน พวกนี้อาจจะเอาเข้าไปก็ได้ ซุมคนหนุ่มเนี่ยเข้าไปติดผู้เฒ่า
พวกที่ไปเยี่ยมนี่บ่
แม่น
หรือว่าลูกหลาน
อ่อนแอเนี่ยก็ติดเนาะ
ลูกหลานนี่บ่เท่าใดดอก ย่านมันเจ้าหน้าที่นั่นล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผู้เฒ่าติด 50 กว่าคนแล้ว เจ้าหน้าที่รักษาอยู่ก็ติดหมดไหม มันสิสาเหตุมาจากไส ก็สิบ่มาจากเจ้าหน้าที่นี่ ประมาณอยู่ข้างนอก
ตอนแรกหนูก็ว่าหนูจะเฮ็ดโรงทานไปเฮ็ดวันเกิด บัดนี้ว่าสิไปเฮ็ดอยู่สถานเด็กกำพร้า หรือว่าสิเป็นอันบ้านพักคนชรา บัดนี้ก็เลยว่าเด็กกำพร้านี่คนอาจจะไปเฮ็ดหลาย เอาไปเฮ็ดบ้านพักคนชราซะ ว่าซั่น พอได้ยินยายเว้าจังซี่หนูก็บ่กล้าแล้วเด้บัดนี้
เซา เซา อย่าฟ้าวไปเลย เขาปิดเลย ปิดเลย เดี๋ยวนี้เขาปิดเลยนะ
บ่ พูดถึงว่าเฮาเอาไปวางไว้ให้ ไปไว้ให้เจ้าหน้าที่เขาเจ้าไปแจกจ่ายกันเองได้บ่
ฮะ
ไปแจกจ่ายกันเอง
ได้
ทำบุญให้พระน่ะดีกว่า
พระมันก็หลายแล้วเด้ยาย พระเฮาก็เฮ็ดนำหลายแล้วแหม
เฮ็ดหลายโลด ได้บุญดี
เฮ็ดนำคนธรรมดานี่ แม่น
เฮ็ดนำคนดีกว่าเฮ็ดนำพระ
ฉันมักฉันมักเฮ็ดนำคนเลยยาย
บ่ นำพระเขาเจ้าก็ไปวัดซุมื้ออยู่แหม บางวัดเขาเจ้าก็บ่รับ
สูตร
นั่นนี่
มันเฮ็ดแม่มันอยู่นำข้างถนนนี่
หม่องติดไฟแดงเนาะ
เออ บ่ติดไฟแดงก็ได้ มองตาม
ใครๆก็เดินไปเนาะ คน
นี่นี่
บ่ คันเฮาเฮ็ดจั่งซั้นเขาเจ้าก็สิมาต่อแถว มันก็สิเป็นการดราม่าเกิดขึ้นคือเก่า แม่นบ่ ใช่
พระมีฮอดรถขี่เห็นบ่
มันก็
รถรีดไป ไปเร็วเด้ย่านโควิดตรงนี้บ่มีคนอยู่เพิ่นบ่ย่างคือเก่าเด้
บ่ต้องเฮ็ดอัน
พาไปเที่ยวก็ได้
เฮ็ดไปเฮ็ดใส่ตู้ปัน
สู้ปันสุข
เชิญค่ะ
โอ้ยายเขาก็บ่กล้าคือเก่าล่ะ
เอาเขามาเอาอยู่เลย
ตู้ปันสุขน่ะมีแต่คนรวยมาเอาสิบอก
ใช่อย่ามาเก็บไปเลย
คนทุกข์เขาเจ้าบ่รู้เนาะ คนรวยน่ะเขาเจ้าฮู้หมด
ขี่รถเก๋งมาจอดยางลงมาเอาบักคักๆนี่เนาะ คนรวย
ไปหาเนาะ
ให้บางนั้นเด้อแม่สิบอก
อืมเลย
เอมันบอกมื้อวานที่แรกของเป็นผ้าหยังคือเก่าแม่ว่าเก็บว่าสิเอาไปใส่เนาะเอว่าแม่เอาไปให้บ้านซอยสลัม อยู่อันเลยวัดบ้านจิกไปนะเป็นสลัมลงไปหั่นน่ะ
อืมแบบนั้นก็ไปตะเฮ็ดอยู่
มีแต่คนจน
แม่น
เออเออ
เอาเลยไปเราก็แจกทุกหลังเลย
แจกเลย
เออ
บ่ให้เขาเจ้ามาเอาแล้วเฮาบ่ย่าง
อันมาเอาหมายถึงว่า
บ่ยางแจกเฮาไปตั้ง
มันจะต้องมีผู้นำอะนะให้เขา
จ้ะ แล้วเฮาต้องไปติดต่อจังได๋บัดนี้
เอาเขาเข้าไปโลดเอว่า
บ่ได้ติดต่อ
มันติดต่อ
หม่องใดก็ยาย
ไม่รู้จักอะ
เลยวัดบ้านจิกไปทางนั้น
ตรงซอยติดเลยมันเป็นสี่แยก
เออ ซอยสลัมเขารู้
ติดกับวัดบ้านจิกเลย
หมู่บ้านผาสุกแล้วเฮาต้องติดต่อไผบ่เจ้าหน้าที่หรือจังใดบ่พยาบาลอีหยังบ่
กับวัดเลย
บ่เห็นเอว่าต้องติดต่อไผเด้อล่ะว่า พวกเอเอาหยังไปให้เขาก็เอาไปให้เลยนะ
อืมจังซั่นก็เป็นตาเฮ็ดอยู่หม่องสลัมหม่องพี่น้องเขาเจ้าแบบ
สลัม จนอีหลีน่ะ
แม่นหม่อง
เขาจนอีหลีน่ะ
หม่องที่จะบ่มีกินอีหลีน่ะเนาะเป็นตาเฮ็ดอยู่
อันมาใส่ตู้ปันสุกนี่มีแต่พวกจอดรถเก๋งรถปิกอัพลงมาเอาเดี๋ยว
แยกเอาความจริงมาเว้าเนาะ
ตู้เนาะ
เอามันเห็นเนาะมันเห็นตาเนาะ
แม่น เอาความจริงมาเว้าเนาะเออ
เห็นตาตาเนาะ
ไม่ตรงไหนที่มีตู้มันจะขับรถไปเรื่อยๆก็
ซ้ำกันกับเงินอันเยียวยาคนจนน่ะแม่
แม่น
มีตั้งแต่ฟอร์จูเนอร์ไปจอดเอา ของอันบัตรคนจนนั่นมีแต่ซุ่มเล่นอินเทอร์เน็ตได้แต่ว่าซุ่มผู้เฒ่าเล่นอินเทอร์เน็ตบ่ได้ก็บ่ได้แม่นบ่ยาย
ทำไม่เป็นนะ
แม่น
แต่ย่ายังบ่มีเลยบัตรคน
พี่ไปกดอัน
เจ้าก็มีแล้ว
ไปกดให้แน่
อืม
มันก็ซ้ำกันเนาะ
กดตู้ก็บ่เป็น
บัตรคนจน
บัตรคนจนไม่ได้ตลอด
ไปกดบัตรคนจนให้น่ะ
อืม
กดตู้ก็บ่เป็น
ข่อยก็บ่มี
เบิ่งนั่งอยู่บ้าน บ้านเขามีแอร์สามตัวเก็บไล่วันอยู่ตลาด เก็บห้องเช่านี่บัตรคนจนนี่นี่เจ้าของบัตรคนจนนี่นี่
อืม
อืม
แต่หัวบ่เก่งดอกกดเอาก็บ่เป็นแล้วไปกดให้
ให้คนเฮ็ดให้เด้
ให้นี่เราเห็นคาดนี่มีบัตรคนเอาโตได้บัตรคนจนอยู่บ่ก็เลยนึกว่าผู้ใหญ่บ้านมึงสำรวจจังไดมึงเอาไปนึกอยู่
โอ้ยยังแต่น้ำน้ำหวาน
แสดงมันเป็นพี่น้องผู้ใหญ่บ้านเด็กจนว่าปานนี้แหละเนาะ
บ้านน้ำหวาน
ส่วนมากมีแต่คนรวยล่ะได้บัตรคนจนเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ด
เนาะ
อันนี้ให้กัน
ซั่นแล้วมันได้เปรียบกันเนาะ
จนกินไม่ได้นะ
ลูกหลานเขาเจ้าเฮ็ดให้เพราะว่าคนจนบ่มี
นี่ล่ะเขาประกาศ
บ่มีโทรศัพท์บ่มีอินเทอร์เน็ตเฮ็ดแม่นว่าซั่น
ดวงไปเฮ็ดบัตรคนจน
เฮ้ยอันนี้ก็ได้อย่ามาหาบอกจากอายเอา
บัตรคนจนแหม
บ่เฮ็ดบ่จนไหมให้คนอื่นเขาเฮ็ดเอาโลดจะไปหาเฮ็ดจากอายเขา อีหลีนี่เราย้ายไปกล้าเฮ็ดอยู่บ่
เอายายหนูไปทำน่ะผัวบอกไม่ต้องไปหรอก ผัวบอกว่ามันไอ้ คลิกเข้าไปมันก็รู้ คนหนึ่งเขาแต่งตัวดีดีเขาไปนะเอาเขาผ่าน
จะอิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
อันนี้ จังไอ้นุชนี่ฮู้อยู่ว่าเขาว่ามีผัวรับราชการนี่เขาคิดได้แต่ยังดวงบ่มีผัวก็สร้างเขามีลูกอิหยังเลี้ยงเขาจะไปเป็นคนจนเป็นแย่งเขากล้า
อืม
ใช่
กลืนลงติเอาบอกแค่นี้ล่ะผู้ใดกลืนลง
คนจนจริงๆอ่ะไม่ได้ส่วนมากอะคนมีตังค์ได้
เอาคือเก่ามันเป็นสิทธิ์เนาะ มันเป็นสิทธิ์ของเราคือเก่าเนาะยาย
ไปนี่เด้บัตรคนจน
ถึงเฮาสละสิทธิ์เขาก็บ่ได้ให้คนอื่นแหมแม่นบ่ซั่น
ให้
เขาก็ต้องเอา
ให้คนจน
ไม่มันต้องมีรายชื่อมันต้องมีเลขบัตรคือเก่า
เนี่ย
อันนี้บัตรผู้เฒ่าเงินผู้เฒ่า
มันผู้เฒ่ามันธรรมดา
โอ้อันนี้เงินผู้เฒ่ามันก็ธรรมดามันก็ต้องได้อยู่แล้ว
เงินผู้เฒ่ามันได้อยู่แล้วแต่บัตรคนจน
บัดนี้เงิน
บัตรคนจนนี่หมายความว่า
นี่เฮาไปเฮาไปเฮ็ด
แม่น
เอาเฮาเฮ็ด
รัฐเขาให้ไงเขาให้
เฮาเฮ็ดก็แม่นเฮาเฮ็ด
อืม
ทุกเดือน
เฮาก็ได้เฮาบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้
700
รายได้ไม่ถึง
เขา
ไอ้นี่
ใช่
เลื่อนขึ้นบันไดให้เลื่อน
ไง แต่เราก็ยังงงว่าคนรวยๆ
แต่ว่ามีบัตรคนจนหลักก็แล้วเลยเด้ยายบัตรอิหยังบ่ได้นำเขาเลย
ใช่
ใส่ทองเส้น
เด้
เออ
เบลเลยยังเป็นคนจนใช่ไหม
ของ
ก็นั่นล่ะมัน
นั่นแหละคนนั้นแหละได้
เงิน อิหยังก็คนละครึ่งก็บ่ได้เราชนะก็บ่ได้อิหยังก็บ่ได้เพราะว่ามีบัตรคนจนแล้ว
อืม
แต่คนอย่างนี้เขาไม่ได้นะเนาะไม่ได้
คนละครึ่งหนูก็ทำไม่ได้นะเพราะว่าหนูมีบัตรคนจน
มีไหม
เราไปเฮ็ดไว้แล้วมันก็
มี
นี่ไปทำนั่นไม่
บ่ได้แล้ว
แม่น
ให้ไม่ให้
ก็ได้กินอยู่ทุกเดือนอยู่แล้วเด้
เราชนะก็บ่ได้คันมีบัตร
หนูทำไม่ได้
แม่น
คนจน
คนละครึ่งก็ไม่ได้เราชนะก็ไม่ได้บัตรคนจน
เป็นเราก็คงไปของมัน
ถามอะไรสักอย่างมีรถมันไม่มีมีบ้านมันไม่มี
เออ
คือไม่มีสักอย่างหนูยังไม่ได้
จังนี่เด้ไอ้ป้อนี่มีบัตรคนจนมาป๊าดผัวกับ
ทำราชการยังได้นะถึงเงิน
ผัวคู่กับเสียลูกก็เฮ็ดงานเป็นครู ป๊าด
อืม
มื้อนั้นก็เลยว่า
สู้กันไปค่ะพี่น้อง
เอ้า คือกล้าไปเฮ็ดพ่อถามเถอะ
ขนาดซักผ้าเราบอกว่ามีอะไรสักอย่างยังไม่ได้เลยยาย
ให้พ่อ จักแล้วเขาเฮ็ดให้ก็เลยเฮ็ดพี่ว่า
มันคลิกเข้าไปเสร็จไม่ผ่านครับมันก็
คือกล้าไปเฮ็ดสนองถาม
บ้านน้ำหวานนั่นเด้เฮาก็ใส่แต่บัตรคนจน
เดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดโรงทาน
ผัวทั้งเมีย
เฮ็ดอยู่กลุ่ม
หม้องใด
ทั้งลูก
เพราะว่าคนมันก็บ่ผ่าน
เฮาจั่งว่ากันเนาะค่ะให้
เขา
ตะกี้บ่ทันใหญ่มากเลยบ่ว่า
ฮอดมื้อก่อนนะคะ ผู้ใดอยากเฮ็ดโรงทานร่วมน้องเก๋ก็
มีบ้านบ่บ่
คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะพี่น้องวันที่ 20นะคะ
มีอัน
แต่ว่าเฮาต้องเตรียมอุปกรณ์ตั้งแต่วันที่18 19ค่ะ
ที่บ่บ่ มีหยังบ่มีหยังจักแนว ใช่หนูบอกหนูไม่มีอะไรสักอย่าง
แบบนี้เนี่ยมันกดคอมกดคอม